สบายดี มื้อนี้มาพบกับสาวลาวพาม่วน มื้อนี้หมูน้อยจะพาล่องใต้ต้องว่าแปดมื้อเลยเนาะ เอ่อ ตอนนี้หมูน้อยก็พักแวะพักอ่าอยู่ปั๊มอยู่ อ่าทริปนี้จะเป็นทริปที่หมูน้อยขี่รถจักรหรือว่ามอไซค์ไป อ่า ภายในแปดมื้อนั้นหมูน้อยจะพาไปเที่ยวไสจะพาไปแวะไสเดี๋ยวฝากติดตามเบิ่งนำกันเด้อเพราะว่าบ่ได้ plan อิหยังมาไว้คือเก่าเลย เดี๋ยวหมูน้อยจะขอโตนั่งรถไปก่อนสำหรับใครที่เข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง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 ให้หมูน้อยแด่เดี๋ยวหมูน้อยขอโตนั่งรถจักรไปก่อนเด้อ และตอนนี้หมูน้อยก็แวะกินข้าวอ่าเที่ยงของหมูน้อยเนาะที่ Happy HappyBar ว่าซั่นอ่าข้างๆหมูน้อยก็จะเป็นทะเลแบบบรรยากาศโคตรดีเลยมาเบิ่งไงนี่จะเป็นประมาณนี้ อ่าหมูน้อยก็ได้สั่งอ่าแนวกินอีหยังไปเรียบร้อยแล้วเนาะแต่โซนที่หมูน้อยนั่งอยู่จะนั่งอยู่อยู่ข้างหลังทางนั้น ฮูฮ่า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 หมูน้อยได้สั่งกับข้าวไปแล้วแต่ <laughs> ลืมสั่งน้ำเนาะเรากลับมาสั่งน้ำอีกรอบหนึ่งบาร์น้ำจะเป็นตรงนี้ปะ เมื่อตะกี้หนูสั่งชาไทยไปแล้วนะคะ หนูขอเพิ่มเอ่อโซดาราสเอ้ยราสเบอร์รี่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ และแล้วตอนนี้อาหารหมูน้อยกะเรียกมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ จะมีอ่าปลาเก๋าซาชิมิแล้วก็ใบอ่ายำใบเหลียงทอด แล้วก็ใบเหลียงทอดไข่ใบเหลียงทอด <laughs> ผัดไข่ใส่ใบเหลียง เริ่มละเริ่มละ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้หมูน้อยมักหมูน้อยชิมไปแล้ว ก็คืออ่าไข่ไข่ปลาหมึกประมาณนั้น ขอชิมก่อน อือหือไข่หนึบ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 และที่เด็ดก็คือมี อันนี้เดี๋ยวหมูน้อยยกไข่เบิ้งเขาว่าป่าสองใจหรือสองใจมองได้ที่เด็ดที่มันสองใจก็คือมันเป็นลาบฝั่งหนึ่งก็เป็นทอดกระเทียมแบบนี้
ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูเอาอาหารมาส่งให้ค่ะ
อืม เดี๋ยวหมูน้อยขอชิมอันนี้ก่อน ซาชิมิว่าซั่นแต่ปกติบ่ค่อยได้กินอันวาซาบิแต่ขอจิ้มหน่อยหนึ่งเด้อ นี่ปลาจะเป็นเนื้อประมาณนี้อืมแปลกบ่มีกลิ่นคาวเลย ปกติบ่กล้ากินปานใดครับครับครับต่อมาเป็นใบเหลียง ขอซิมอย่างคือละหน่อยเด้อเพราะว่า กินน้ำไปละอิ่มไปหน่อยหนึ่งละอืมอืมอันนี้มันคือแซ่บเพราะว่ามันมันมันหอมหอมจังเลยโบลองชิมใบมันก่อน ใบเหลียงอยู่ประเทศไทยอยู่บ้านเฮาก็เจ้าฮ้องว่าหยังวะผักหวานวะถ้าหมูน้อยเดาบ่ผิดนะน่าจะเป็นผักหวาน อืมเดี๋ยวหมูน้อยขอตัวกินข้าวก่อนเด้อเดี๋ยว ถ้าเป็นจั่งใดเดี๋ยวมื้อจะแพนบรรยากาศข้างในร้านให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ตอนนี้หมูน้อยก็ตัดภาพมาที่พักเลยเนาะ หลังจากที่หมูน้อยกินข้าวอยู่ HappyBar แล้ว หมูน้อยแนะนำไปเด้อ ไผอยากไป HappyBar เนาะ อยู่ อ่า เดี๋ยวหมูน้อยจะปักให้ว่าอยู่ไส ตอนนี้หน้าตากะเริ่มดำคล้ำเครียดในเรื่อง เพราะว่าออกจาก อ่า กรุงเทพมากับประมาณตีห้ามาฮอด อ่า จังหวัดชุมพรกับประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง สิบสองโมงนี่แหละ ตอนนี้หมูน้อยจะพาเข้าไปเบิ่งที่พักหมูน้อยเนาะว่าเป็นแนวใด เดี๋ยวหมูน้อยจะพาไปเฮ็ดอิหยังต่อ หรือว่าพาไปกินข้าวหม้องใด เดี๋ยวฝากเบิ่งนำกันเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งห้องนำกันเลยเนาะ ตอนนี้หมูน้อยก็เปลี่ยนเครื่องมาลอยน้ำไปเนาะ เดี๋ยวเบิ่งหมูน้อยจะลอยน้ำให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด <laughs> เดี๋ยวหมูน้อยขอตัวอ่าพักผ่อนด้วยการลอยน้ำก่อนเด้อ ถ้าหมูน้อยเบิ่งว่าหมูน้อยจะไปกินข้าวร้านใด ฝากติดตามเบิ่งนำแหน่ ตอนนี้หมูน้อยก็ได้เวลากินข้าวเนาะ อ่า หมูน้อยจะไปกินข้าวอยู่ฝั่งพู้น จะเป็นร้านอาหารของโรงแรมเพิ่นเองนั่นแหละ เดี๋ยวอ่าหมูน้อยจะพาย่างไปหม้องพู้นเด้อ นั่นติดกับอ่าทะเลเลย ไปเบิ่งนำกัน ตอนนี้หมูน้อยก็ได้สั่งกับข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ลืมถ่ายตอนที่สั่งกับข้าวให้เบิ่งแล้วหมูน้อยได้สปาเกตตี้มากินมื้อนี้นะ นี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เด้อ เดี๋ยวหมูน้อยขอซิมให้เบิ่งเด้อว่ารสชาติจะเป็นแนวใด บรรยากาศโคตรดีเลยทุกคนแบบว่า มันแบบว่าเรากินข้าวอยู่นี่แล้วก็นั่งติดชายหาดแบบแล้วก็มีคลื่นทะเลพัดมาพัดมาพัดมานะอืมโคตรดีเลยแต่ว่าเสียอย่างหนึ่งเนาะคือแบบว่านั่งกินคนเดียวซั้นเป็นสาวโสดมื้อหนึ่งอืมอืมแซ่บหมูน้อยลืมบอกเนาะว่าที่พักหมูน้อยพักอยู่ไสหมูน้อยพักอยู่ NanaBeachResort เนาะถ้าหมูน้อยจื่อบ่ผิดเว้าบ่ผิดเดี๋ยวหมูน้อยจะปักให้อ่าปักหมุดให้เด้อว่าหมูน้อยพักอยู่ไสลืมบอกเลยตอนที่แบบว่าเข้ามาเช็กอิน สปาเกตตี้โคตรแซ่บเลยทุกคน เบิ่งกันเด้อ เป็นคนที่แบบว่ามักกินประเภทแบบว่าพวกเส้น พวกสปาเกตตี้หยังนะ แบบ คือแบบว่ากินได้ตลอดเวลา บ่ว่าจะเป็นมื้อเช้า เที่ยง บ่าย อิหยังนะ จะกินได้ตลอดเลย นี่ ว้าว อืม เป็น เป็น เป็นอีกเทื่อหนึ่งเนาะที่แบบว่าหมูน้อยถ่ายสปาเกตตี้แล้วก็กินคนเดียวตั้งกล้องอีก อืม สุดยอดเลย เดี๋ยวหมูน้อยขอโตกินข้าวก่อนเด้อ ถ้าเป็นจั่งใดเดี๋ยว หมูน้อยจะพาย่างเล่นนำหาดบ่ หรือบางทีอาจจะบ่ย่างก็ได้ เดี๋ยวหมูน้อยขอตัวกินข้าวก่อนเด้อ ตอนนี้หมูน้อยก็กลับมาที่พักแล้วเนาะ หมูน้อยจะขอตัวพักผ่อนก่อนเด้อ เพราะว่ามื้อนี้ก็เมื่อยแรงหลายแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นหมูน้อยจะพาไปไสเดี๋ยวฝากกดติดตามเบิ่งนำกันเด้อ ถ้าไผเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมแน่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้หมูน้อยนี่เด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของหมูน้อยนั่นเอง เดี๋ยวหมูน้อยขอตัวอาบน้ำพักผ่อนก่อนเด้อ
สบายดีตอนเช้าที่ชุมพรเนาะ มื้อนี้หมูน้อยก็เป็นมื้อที่สองที่อยู่ใต้แล้วอ่าตอนนี้หมูน้อยก็กำลังจะกินอาหารเนาะ หลังจากที่กินอาหารเช้าแล้วเราหมูน้อยจะอาบน้ำแต่งตัวเดี๋ยวจะไปพ้อกันที่เกาะสมุยเด้อ น่าจะไปอยู่นั่นประมาณสอง สองคืนพู้นแหละ เดี๋ยวถ้าเป็นจั่งใดเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อว่าเกาะสมุยนั้นจะงามปานใด แต่หมูน้อยเคยได้ยินคร่าวๆว่าทะเลที่งามที่สุดตามที่เคยได้ยินมานะก็จะว่าอยู่ที่เกาะสมุยว่าซั้น เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อ <laughs> อ้ายหนาวจนจะเปียกขาอยู่แล้ว ตอนนี้หมูน้อยกำลังจะเตรียมตัวออกจากที่พักเพื่อไปเกาะสมุยเนาะ ระหว่างทางจะอาจจะมีการแวะกินข้าวหรือว่าแวะเที่ยวไสหน่อยเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวฝากติดตามเบิ่งนำกันเด้อ เดี๋ยวหมูน้อยขอตัวนั่งรถจักรไปก่อนเด้อ ตอนนี้หมูน้อยก็พามาแวะไหว้พระที่อ่าพระธาตุสวีว่าซั่น <laughs> ถ้าออกสำเนียงบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยนำเด้อเพราะว่าหมูน้อยเป็นคนที่พูดเอ่อ <laughs> เว้าภาษาไทยบ่ค่อยคล่องปานใดเดี๋ยวหมูน้อยจะพาเข้าไปไหว้พระเอ่อเฮ็ดบุญนำกันเด้อเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลย ตอนนี้หมูน้อยก็ขึ้นมาอยู่ในเรือแล้วเนาะเพื่อจะไปเกาะสมุยใช้เวลาอยู่ประมาณอ่าชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวถ้าเป็นจั่งใดหมูน้อยตอนที่ล่องเรือไปจะได้บรรยากาศแบบใดเดี๋ยวหมูน้อยจะเก็บให้เบิ่งเด้อ